เป็นผมนะผมเจอเป็นผมอะผมเจออย่างงี้นะผมไม่เม้นเลยจริงๆโสด
รู้สึกไง
คุยกับแฟนเลยครับว่าทำไมเหตุผลอะไรถึงไม่อยากเปิดตัวคุยกันให้จบแล้วคุณมันตัดสินใจอีกทีว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
สวัสดีครับผมโอโตบ้านเพื่อนครับ
สวัสดีครับผมซูเดโซครับ
<laughs> ผมดุนเอโซครับผม
ผมโอโตแม่ครับ
ครับ
มาวันนี้มีเรื่องอะไรจะมาคุยกัน นอนแป๊บ
พอดีมีเรื่องราวจากทางบ้านนะฮะ
อ่าว่า
เขาเล่าให้ผมฟังประมาณว่าเขาเป็นผู้ชายนะและทีเนี้ยคบกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนเนี้ย
อืม อืม อืม
แม่งมีข้อเสนอว่าคบกับเราคบได้นะแต่ห้ามเปิดตัว
อืม What
เออคือ
Jesus
คือแม่งกลายเป็นคนในความลับของผู้หญิงไปเลยเว้ยเลยเคสเนี้ยแม่งมีมีบ่อยมากนะในสังคมถ้าอ่ะถ้าถ้าเป็นพี่อยู่ในตกในสถานการณ์นั้นพี่จะรู้สึกยังไงดีวะ
เออ ไม่ดีนะ
เออ
ไม่ยอมนะเอาจริงๆมันผมไม่ยอมนะ
อืม
โอเคผู้ชายบางคนอาจจะไม่อยากเปิดตัวแฟนอะไรเงี้ย
อ่า
อาจจะโดน ไม่ใช่ดิอาจจะกลัวโดนเพื่อนแซวอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยแต่การที่ผู้หญิงไม่เปิดตัวแฟนมันก็ถ้าจะทำงั้นคุณก็ต้องบอกบอกเหตุผลอะเอาจริงๆนะอ่าจริงๆนะต้องบอกเหตุผลว่าทำไมถึงไม่อยากเปิดตัวคือในเมื่อคุณกล้าพูดว่าไม่อยากเปิดตัวแฟนคุณก็ต้องกล้าบอกเหตุผลว่าทำไมถึงไม่อยากให้เปิดตัวแต่ถ้าเป็นผมเจอเหตุการณ์นี้ผมจะไม่ยอมเว้ย
อืม
อืม
และเหตุผลเหตุผลคืออะไรให้มันเป็นอะไรได้บ้างวะที่แบบไม่ยอมเปิดตัวอายเพื่อนเหรอหรือกลัวที่บ้านรู้แบบพ่อดุไม่อยากให้มีแฟนอย่างเงี้ยเปล่าไม่น่าใช่แต่มันโตแล้วนะ
โอ้โห เออ
หรือว่าผู้หญิงแม่งมีคนว่าดูดูอยู่อย่างเงี้ย
หรือไงหรือว่าคุณคบกับผู้ชายคนนี้เพื่อเป็นตัวเลือกเพื่อให้เขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณหรืองี้หรอ
ให้เป็นของตายอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าให้ผมเดานะมีอยู่สองกรณีผมให้ให้สองข้อแล้วกัน
อืม
ข้อแรกอ่ะอาจจะมีอีกคนหนึ่งหรือหลายๆคนเขาคุยอยู่
อืม
เออถ้าเกิดว่าบังเอิญ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นกรณีนี้วะเขาอาจจะแม่งคบทีเดียวแบบเยอะๆเลย อะไรเงี้ย
<laughs> ทั้งหมู่บ้านเงี้ยนะ
เอ้ยไม่ถึงกับแบบสมมติว่าอ่ะอ่ะสามคนสองคนสามคนนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เขาบอกนี้เขาบอกนี้สามคนแล้วไม่ให้เปิดตัวแม่งสามคนแล้วเพื่อที่แบบว่าเขาจะได้ดูว่าเฮียคบคนไหนแม่งคือคนที่ดีที่สุด
อ่า โอ้โห มันน่าจะมีนะ
เออ
น่าจะมีคนทำได้
ถูกป่ะเพราะไม่งั้นต้องกล้าที่เปิดตัวป่ะวะ
หรือมันคบกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ <laughs> แล้วมันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เออ
ไม่ไม่กล้าเปิดตัวเพราะแบบเฮียมันปะกันรู้จักกันไอ้เฮียก็ก็เป็นไปได้นะ
ไอ้เหี้ยงงงงไม่ไม่แต่ถ้าในเป็นในกลุ่มเพื่อนนะจริงๆอ่ะผลสุดท้ายเอ้ยอย่างอย่างกรณีกลุ่มเพื่อนอันนี้แม่งเป็นกรณีศึกษาเว้ย
เออ
แรกๆอ่ะผมบอกเลยแม่งไม่ค่อยกล้าเปิดตัวในกลุ่มเพื่อนผมมันก็มีเหมือนกันที่แบบว่าอ่าคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแต่ก็ไม่กล้าเปิดตัวว่าเออแม่งเป็นแฟนกันแต่ผลสุดท้ายไอ้เหี้ยมันมันก็รู้อยู่ดีอ่ะ
ถ้าเกิดว่าอ่าผู้หญิงอย่างเงี้ยคบกับพี่และเขาไม่ให้พี่เปิดตัวสิ่งที่พี่ทำได้
อ่า
ก็คืออยู่เขาแค่คนเดียวใช่ไหมแต่สิ่งที่เขาทำได้คือเขาอาจจะไปไปคุยคนนั้นคุยคนนี้ก็ได้
เฮ้ยกูไม่ยอมอ่ะ
ฮะเราไม่รู้ไง
เออ
เขาคุยเผื่อไปเรื่อยเลยแต่สิทธิ์ของเราอ่ะแม่งทำได้แค่แบบกูเป็นคนของมึงนะกูนอกใจมึงไม่ได้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนโดนตีกรอบเหมือนโดนขังเอาไว้อ่ะแล้วทำไง
แต่เอาจริงๆถ้าถ้ามองเอาจริงๆอ่ะมันอาจจะมีหลายเหตุผลแหละแต่แม่งสิ่งหนึ่งเลยคือเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเว้ยถ้าผมคบกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วอยู่ดีผู้หญิงเดินคนที่ผมคบเขาบอกว่าเราจะไม่เปิดตัวว่าคุณเป็นแฟนเรานะอะไรเงี้ยผมแม่งถ้าถึงไอ้จุดจุดหนึ่งที่แบบผมคิดว่าเรียกว่าไงผมมองว่ามันไม่โอเคผมแม่งต่อให้ผมชอบแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอานะเพราะว่าผมผมมองว่ามันมันมันเหมือนเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจอ่ะสมมตินะถ้าคุณกล้าเปิดตัวผมก็กล้าเปิดตัวคุณเหมือนกัน
ฝ่าย อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงแล้วก็การคบกันมันไม่น่าจะต้องมีอะไรปิดบังหรือคุณคบกับผู้ชายที่ เคี้ยแม่งแบบเป็นหนี้มหาศาลโดนตามไล่ฆ่าอะไรอย่างงี้ถึงเปิดตัวไม่ได้เหรอผมว่ามันไม่น่ามันไม่น่าใช่ขนาดนั้นอ่ะคุณอาจจะมองว่าเออผู้ชายเขาคงไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าการไม่เปิดตัวอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าจริงๆอ่ะผู้ชายเขาก็คิดแหละ
คิด
เออ
ดูเหมือนไม่คิดแต่คิดเว้ย
อืม
ว่าทำไมวะเนี่ยคบกับกูมันน่าอายเหรอวะถึงมึงถึงไม่กล้าเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 อืม
และสสมัยนี้บอกเลยโลกโซเชียลแม่งก็แบบโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะคุณแอบคบกันสองคนโดยที่แบบผู้หญิงแบบบอกว่าเฮ้ยมึงห้ามเปิดเผยนะว่ามึงเป็นแฟนกูอย่างเงี้ยแล้วมึงไปโพสต์
อืม
status โสดใน Facebook อ่ะโสดจังเหงาจังอยากมีคนคุยอย่างเงี้ยแล้วถามเลยว่าไอ้ความรู้สึกผู้ชายที่เป็นแฟนมึงอ่ะ
โห
ที่มึงเก็บอ่ะที่มึงเก็บเอาไว้เนี่ย
เป็นผมนะผมเจอเป็นผมอะผมเจออย่างงี้นะผมไม่เม้นเลยจริงๆโสด
รู้สึกไง
ผู้ชายโพสต์บ้างอะ
มีปัญหาเด้
เออแล้วทำไมผู้ชายต้องผิดอะวะเฮียแม่งคลิปนี้แม่งเหมือนเอาผู้ชายสองคนมานั่งระบายเฮียอะไรสักอย่างเลยวะ
<laughs> ประสบการณ์เพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังเพื่อนเล่าให้ฟังพี่อยากจะบอกอะไรกับไอ้ผู้ชายคนนั้นดีกว่าว่ามันอยู่ในสถานการณ์เนี้ย
อ๋อ คุยกับแฟนเลยครับว่าทำไมเหตุผลอะไรถึงไม่อยากเปิดตัวคุยกันให้จบอย่าคุยกันเอาให้เคลียร์เลยเว้ยแล้วคุณมันตัดสินใจอีกทีว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แค่นั้นเองคุณคุยเลยถ้าคุณถ้าคุณรับได้คุณก็คบเขาต่อถ้าคุณรับไม่ได้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจผมไม่ได้ยุให้ใครเลิกกันแต่ผลสุดท้ายอ่ะ ถ้าวันหนึ่งอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า คุณอยู่กับเขาไปเขาไม่เปิดตัวแล้วอยู่ดีอ่ะวันหนึ่งคุณไปเจอว่าเฮียเขาไปอยู่กับผู้ชายที่ไหนแล้วคุณแม่งจะอยู่ในความรู้สึกที่แม่งแบบกูเป็นไรวะแม่งเป็นแบบมวลสารเล็กๆที่ลอยอยู่ในอากาศที่แบบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจเลยเว้ย แล้วก็บอกผู้หญิงด้วยนะที่คิดจะทำอย่างนี้นะครับผู้ชายไม่ใช่ของตายครับ
เฮ้ย
จริง
ปรบมือครับรออะไรข้างหลังเฮ้ย
เออ
<laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นในมุมผู้หญิงอะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชาย
ไม่เปิดตัวใช่ไหม
ได้เปิดตัวผู้หญิงบ้างอะ
มึงควรจะเปิดตัวแล้วมึงควรจะหยุดเจ้าชู้ได้แล้ว เพราะกูรู้สาเหตุที่ผู้ชายส่วนใหญ่มึงไม่กล้าเปิดตัวแฟนมึงยังอยากจะอยากจะเจ้าชู้ต่อมึงควรหยุดถ้ามึงคิดจะคบกับเขาจริงจัง
รักสนุกอยู่
เออมึงเลิกรักสนุกได้แล้ว คนเราแม่งสนุกได้ครึ่งชีวิตเว้ยอีกครึ่งชีวิตมึงต้องจริงจังเป็นไง
อืม
ชีวิตกูหล่อแบบคำพูดกูแม่งหล่ออะหล่อทุกคลิป
สุดยอด นี่ โอโตบ้านเพื่อนครับ
ครับ ก็นะครับสำหรับเรื่องของไอ้เรื่องการเปิดตัวอะไรที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับขอสรุปแบบง่ายๆแล้วกันมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลครับทุกอย่างที่เขาทำมันต้องมีเหตุและผลทุกอย่างที่มีเหตุและผลมันย่อมมีสิ่งที่ตามมาครับเพราะฉะนั้นคุยกันให้เคลียร์เคลียร์กันให้จบจะได้รู้ว่าจะเอาไงต่อเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรบางครั้งมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างสิ่งที่ผมพูดออกไปตั้งแต่แรกก็ได้มันอาจจะเป็น มีเรื่องทางบ้านไม่อยากให้เราอ่ะบางคนผมเคยเจอนะผู้หญิงที่แบบเรียกว่ายังไงอ่ะ ที่บ้าน อ่ามองว่าเขายังไม่โตยังไม่อยากมีแฟน
อืม อืม
แล้วเกิดพ่อแม่เล่นเฟซอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม
ถ้าเปิดตัวแฟนพ่อแม่ไม่เห็นพ่อแม่จะมีปัญหากับพ่อแม่อะไรเงี้ยมันก็มีมันอาจจะเป็นเหตุผลอย่างนั้นอะไรก็ได้ซึ่งเหตุผลต่างๆมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับในการที่ทำให้เขากล้าที่จะเปิดตัวอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แต่ก็ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ไม่กล้าเปิดตัวแฟนเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยตัวเองก็ได้เป็นหลั่นล้าใช้ชีวิตอะไรโพสต์ตรงโพสต์โสดอะไรไร้สาระตามภาษาของคุณที่คุณทำอยู่อะ คุณอย่าทำอย่างนั้นเพราะว่า คนที่คุณคุยด้วยหรือคบด้วยอะเขาจะแบบเสียใจมากส่วนผู้ชายที่ไม่กล้าเปิดตัวแฟนมึงก็ควรเปิดตัวแฟนซะ
ครับ ครับ
มึงเลิกเจ้าชู้ได้แล้วมึงเลิกสนุกได้แล้วนั่นแหละแล้วเอาเวลาทั้งหมดที่มึงจะสนุกเจ้าชู้ของมึงอะไปดูแลแฟนมึงซะ
อืม
ก่อนที่แฟนมึงจะใช้มึงไปซักผ้า ล้างจาน นะถูบ้าน จำไว้สิ่งพวกนี้บอกเลย ไม่รอด เชื่อผม
เดี๋ยวประเด็นเนี้ยเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกเว้ยไอ้เรื่องซักผ้าล้างจานเนี่ยทำไมต้องผู้ชายตลอดเลยวะ
อืม
ไม่เข้าใจ สิ้นหวังอะสิ้นหวัง
เดี๋ยวมาบอกว่าฉันก็ทำให้เธอทุกอย่างแล้วนะฉันก็เป็นคนเริ่มก่อนอะไรเงี้ย
สิ้นหวัง
เออฉันทำให้จะมาพูดว่าเธอทำให้ฉันทุกอย่างแล้วผู้หญิงพูดอย่างนี้ผู้ชายไม่ได้นะครับในเมื่อคุณยังไม่ทำครบทุกท่า
เออ
จบคลิปนะครับสำหรับใครที่มี เรื่องราวต่างๆนะครับหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์แบบนี้นะเรามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกด subscribe นะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมโอโตเพื่อนๆแล้วก็
ครับ ดูเนโซครับ
สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ รอลุ้นเอานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
บายบาย